โอ้
สวัสดีครับ
เหมาบอป่า
เมาบ่อป่าที่คือเซียนเมาบ่อ
ผมต้อมอีสานออนทัวร์ครับผม
เนี่ย
ป่านะ
สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคน
มองไปทะลุน้ำปืดตามปืดน้ำปืด
มาเบิ่งครับตามติดชีวิตคนดังยูทูบเบอร์
ใน ในหนองในสระในมามีปลากี่โตกี่โตจักโตจักโตพ่อมอน
อันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วยอด Facebook ไลค์
ดูเมิด
อันดับหนึ่งของประเทศไทยกับเอิร์ธสดชื่นครับผม
ลงทุน 500 ได้ 2,000ลงทุน400ได้ 2,000ลงทุน5,000ได้2,000ลงทุน10,000วันนี้ผมเมาไม่ได้สักพัน
มาเบิ่ง พ่อ นั่งไลฟ์สดกับเอิร์ธครับผม
สนุกไหมพ่อมอนผมมา
ครับสนุก
วันสดชื่นมาเป็นไงบ้างพ่อ
ดีมากเลย
ดีมาก
สนุกมากเลย
เราไปจับปลากันสนุกมากสุดๆ
ครับ
จับแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่า แจกฟรีทั้งหมู่บ้าน เอิร์ธมาบ่อพ่อม่อนนะวันนี้ดูความระทึกว่าบ่อพ่อม่อนนะจะมีปลาจักโตเนาะ
ครับ
มีปลา
อยู่นี่ครับ The Hoy Center ครับผม
ชนิดใดบ้าง
บ้านด่านครับ
ปลาที่เขาสูบบอก
จะไปบอกเข้าเดี๋ยวให้เขาดูพ่อ เราแค่บอกว่าชนิดใดบ้างเฉยๆ
โอ้ ว่าหลาย
แล้วเราก็หยุดพูดเฉยๆไปเลย
<laughs> ถ้าไม่บอกมันจะรู้ว่าปลาอย่างเนี้ย
เนี่ยไม่เราต้องให้เขาลงเขาดูเดี๋ยวเขาไม่กดดูเราไงพ่อมอน
อ๋อเออเออเออมีหลายปลามีหลายปลามีหลายชนิด
แล้วลงทุนเอาท่อพญานาคเหรอพ่อ
อืม แม่น
ใครเคยพ่อเห็นพ่อ ท่อพญานาคก็คือดูขึ้นนี่
เออบ่ มันลงไฟลานไหน
บั้งไฟ
เออมันลงไฟลานไหนที่แบกไปสองคนน่ะ
แบกไปสองคนมันเป็นบั้งไฟพญานาคอะคุณพ่อมอนเขาแบกมาใช่ปะ
<laughs>
เขาเรียกอย่างนั้นป่ะพ่อ
แม่นท่อพญานาค
ท่อพญานาคดูดน้ำปืดน้ำปืดน้ำบูดพ่อมอนบอกมี2-3 หมื่นโต วิทไปวิทไปมีปลาข้อโตเดียว
<laughs>
โอเคขอบคุณครับพ่อมอนครับครับครับนี่เราให้รถต่อนี่
ครับผม
ครับ
ขับเลยอ่ะ
ตอนนี้
อามขับ
เอา
คุณ
ผมมาก
ขำเลย
ทำไมผมเป็นไงคุณอาม ก็ F195 เถอะเดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่า
เอิร์ธครับ ไลฟ์สด แมงดาอยู่
ผมขายไม่ได้แล้วเนี่ยผม
อยู่นี่ครับ The High Center พี่น้องสนใจอยากได้แมงดา
ขายไม่ได้เลย
แมงจีซอนแมงกีเต่า
ขายไม่ได้เลยเพราะว่า
แมงทุกชนิดครับเป็นแมงพื้นบ้าน
คนก็คือมัน
สนใจติดต่อได้
เขาบอกว่
ที่ The High Center ครับ หรือเข้าไปเบิ่งใน YouTube
พ่อมอนเขาบอกผมว่าวพอได้อยู่
ของ
เนอะ
แต่พ่อมอนบอกพอได้บ่ได้บ่พอได้บ่พอ
The High Center Channel ครับผม
ได้
จีบสาวเท่านี้บ่ได้บ่พอ
เพราะผมเป็นพี่ชาย
ได้
อ๋อไม่ได้หรอกแถวนี้เขาไม่ให้จีบฮ่าเนี่ย
เจ้าของ รถไถ
นี่คุณ
MU49 ครับผม
โอเค
มาไล่ให้พี่น้องเบิ่งว่า
เอาคุณผมบางครั้งนะถ้าเขาเฉยๆนะ
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยมาเล่นมายามบ้านอยู่บ้านครับ
อะไรนะถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก นะถ้าเขาจะซื้อ
ตอนนี้กำลัง
นั่งเฉยๆเขาก็ซื้อ
อัปโหลดคลิปลงอยู่ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งอยู่ประมาณ
ถ้าเขาจะซื้อบ่ต้องว่าว
2 ทุ่มครึ่งครับ
ถ้าเขาจะซื้อบ่ต้องว่าวเขาก็ซื้อ
อัพแล้วประมาณ2ทุ่มครึ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แหน่
คอยซีว่าวไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ผมบอกว่ามี
เดี๋ยวมีข่าวสารดีๆ
F195 บ่มีใคร
เกี่ยวกับรถไถหรือเกี่ยวกับการเฮ็ดงาน
F เลย 555 อย่างเดียว
เดี๋ยวผมสิแชร์
เขาขับ อ่ะไปแล้วนะเดี๋ยวสดชื่นไปละ
ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งสู่ผู้สู่คน
F195 ครับ20 คนเอิร์ธไปเลย อ่ะ
ครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกผู้ทุกคนครับ คลิปนี้ขอหยุดไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพี่น้องไปติดตามในเอิร์ธสดชื่นก็ได้ครับผม
F195 20คนเอิร์ธไปละ
สวัสดีครับ